สวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนเพื่อนร่วมโลกทั้งเบิดเด้อครับเด้อ มาแล้วครับ มาแล้ว พ่อใหญ่สายมาแล้วครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่สายสิพาพี่น้องมาชมสวนปาล์มน้อยเด้อครับเด้อ ปาล์มครับ ปาล์ม วิถีชีวิตเนาะครับเนาะ วิถีชีวิตของคนบ้านๆ คนทำมาหากินเนาะครับ เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนอยู่กับไร่กับสวนนี่แหละครับ สวนยางนำแด่ สวนปาล์มนำแด่ครับ แล้วก็มีสาปลาครับ สาปลา สาปลานะครับเด้อ พี่น้องก็บ่ได้ปลาก็เลี้ยงไว้อยู่ พอประมาณอยู่ครับ ก็มีอยู่ดอก แต่ว่ามื้อนี้ก็เอาข้าวแห้งครับ ข้าวแห้ง อาหารเฮาก็มีข้าวแห้งแช่น้ำแล้วเอามาเกลือปลาครับ มาให้ปลากิน ให้ไปแล้วล่ะครับ สาหนึ่ง หาใส่ให้ไปแล้ว นี่ครับ พี่น้อง พาพี่น้องมาชมสวนปาล์มนำนะครับเด้อ พ่อใหญ่สายก็บ่มีหยังครับ กิจกรรมมื้อเช้านี้ก็ไปซอยเพิ่นทำพิธี เตรียมการเมรุเผาศพครับ มื้อนี้บัดนี้มาให้อาหาร เอาข้าวให้ปลาครับ เอาข้าวให้มันกินครับนั่น ข้าวครับ ข้าว ข้าว ข้าวครับ โยนให้มันกิน เอาเกลือมาแล้วล่ะครับ โยนให้มันกินไว้ครับ ปลาครับ สาน้อยครับ มีสาสามหน่วยครับ มีสาน้อยครับ ก็จักต้องลองนี่แหละครับเนี่ย บ่ใหญ่ บ่หลายดอก สาบ่ใหญ่ครับ พี่น้องเอ้ย อันนี้ชีวิตคนบ้านๆ เด้อครับเด้อ พ่อใหญ่สายก็อยู่นำฮั้วนำสวนนี่แหละครับ มื้อเช้านี้ก็ไปซอยเพิ่นละ วันนี้สิพาพี่น้องมาชม นี่สาปลาครับ สาปลา สามีสามหน่วยครับ เลี้ยงปลาหลายอยู่ครับ มีอยู่ หากบ่ได้กินจักเทื่อดอก เลี้ยงหากซื้อปลากินเสยครับ เพราะว่าบ่กล้าจับเอาครับ กินอยู่ก็บางครั้งครับ นับตัวได้อยู่ครับ สาปลาครับนี่ พาพี่น้องมาชมสวนปาล์มนะครับเด้อ สวนปาล์มครับ <coughs> ก่อนปลูกปาล์มมานี่เข้าปีที่ 4 ครับนี่ 3 ปีปลายครับ 3 ปี 7 เดือนแล้วครับ นี่ครับ หมากปาล์มครับ ได้ขายตั้งแต่ 2 ปี 6 เดือนครับ 2 ปี 4 เดือนพุ้นละครับ ประมาณนั้น แต่ว่าก็บ่ขายเทื่อ คันสิขายก็ได้อยู่ แต่ว่าก็ปล่อยมันให้มันสุก ส่วน 2 ปี 6 เดือนจั่งตัดครับ ย้านเขาบ่ซื้อแล้วครับ ว่ามันหน่วยน้อย เขาจะเอาไปขายแต่ 2 ปี 3 2 ปี 4 ก็ได้อยู่ครับ ครับ หมากปาล์มครับ เต็มครับพี่น้อง พู้นหมากปาล์ม ปาล์ม 3 ปีนะครับเนี่ย 3 ปีครับ แต่ละต้นนี่ โอ้ หลายครับ หลาย ดินอันหม่องนี้มันเป็นร่องน้ำครับ มันเป็นร่องน้ำแน่ครับนี่ มันเป็นร่องน้ำ ผมพ่อใหญ่สายก็ยกคูครับ ยกคูเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นได้หมากครับ หมากปาล์มครับ พุ่น เต็มครับ เต็ม หมากปาล์มหลายอยู่ครับ หลายอยู่ อันนี้มันเป็น เขาเรียกว่าขนาดมันมีน้ำอยู่ใกล้ครับ ยังเป็นดอกทั้งตัวผู้ตัวแม่ครับ นี่ดอกเป็นพวงตัวผู้ ว่าซั่นเพิ่นว่า ตัวผู้บ่ครับนี่ ตัวผู้ตัวแม่ ตัวเป็นหมากก็มีครับ นี่ครับ นี่หมากเต็มอยู่ครับ พาพี่น้องมาชมสวนปาล์มนะครับเด้อ ผู้ใดมีไฮ่มีสวนมีดินที่อยู่เป็นร่องน้ำ เป็นน้ำซ้ำน้ำซึมนะครับเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่สายตัดหญ้าแล้วแล้วครับ ตัดหญ้าแล้วแล้ว ปาล์มทั้งเบิดก็ 120 ต้นครับ 120 ต้นครับ ตัดหญ้าแล้วละ แล้วก็เลยว่าสิหดน้ำหมัก หดน้ำปุ๋ยครับ มื้อหน้านะ วันนี้ก็ยังบ่ทันได้หดเทื่อดอก เพราะว่าใส่ปุ๋ยหว่างปลายฝนเนี่ยครับ ใส่ปุ๋ยอยู่ครับ ใส่ปุ๋ย นี่ท่อน้ำครับ ท่อน้ำ แป๊บน้ำ PVC ครับ เปิดน้ำใส่ 4-5 มื้อใส่เทื่อหนึ่งครับ ครับ เบิ่งหมากปาล์มพี่น้องเอ้ย สะออนเด้พี่น้องเอ้ย สะออนนำบ่พี่น้อง เพิ่นหมากครับ หมาก ปลูก 2 ปี 6 เดือนก็ได้ขายครับ คันมันดิน คันมันมีน้ำมีปุ๋ย ดินเป็นร่องน้ำครับ เป็นร่องน้ำ น้ำซ้ำครับ ดินหม่องนี้มันเป็นของพ่อใหญ่สาย มันเป็นซ้ำครับ เป็นซ้ำ พ่อใหญ่สายก็เอาแมคโครเขาเจ้ามาขุดเป็นคูครับ เป็นคูให้เป็นร่อง เป็นร่องครับ กว้างก็ 6 เมตร 7 เมตรนี่แหละครับ ประมาณนั้นแหละ ก็ว่าร่องรถแมคโครหนึ่งแหละครับ ก็พอดีปลูกใส่วางพอดีเลย นะครับ หมากปาล์มพี่น้อง ใกล้ที่สุดแล้วครับ บางหนึ่งเอาไปขายแล้วครับ ได้ 6 บาท 30 ครับ บางหนึ่งนี่ ก็บ่ทันได้หลายดอกครับ มันเป็นปาล์มน้อยอยู่ครับเนาะ เอาไปขายที่แรกๆ กัน พวงละแซงละโล โลครึ่ง 2 โลครับ สูงสุดนะ บัดนี้แซงละ 4-5 โลก็มีแล้วครับ 4 โลก็มีแล้ว ถ้าหลายละ 4 โลก็มี 5 โล 3 โลครับ ประมาณนั้นแหละครับ เพราะว่ามันยังน้อยอยู่เด้ครับเนาะ พี่น้องได้หมาก อันนั้นเป็นตัวผู้นำตัวแม่นำ ว่าซั่นเพิ่นว่า ผู้ใดมีดิน เป็นร่องน้ำ เป็นซ้ำ เป็นน้ำซึมนะครับเด้อ คันอยากปลูก อยากฝัง อยากปลูกปาล์มลองเบิ่งก็ทดสอบปลูกโลดครับ บ่ลองบ่ฮู้ครับ พ่อใหญ่สายก็ทีแรกก็ว่าสิปลูกอีหยังน้อ น้ำซ้ำน้ำซึมนี่เนาะ ว่าก็เลยคิดได้ก็เลยเอาปาล์มมาใส่ลองเบิ่งครับ มันก็เห็นผลครับ ได้ผลครับ คันดินเป็นโคก เป็นโนน น้ำบ่ถึงหั่น สูบน้ำใส่บ่ได้หั่นก็ถือว่าตัวนั้นก็บ่มีประโยชน์ครับ เพราะว่าเฮาปลูกแนวอื่นดีกว่า อย่าไปปลูกครับปาล์ม คันมันดินสูงครับ คันเอาน้ำใส่บ่ได้ คันน้ำบ่ถึงน้ำบ่มีนะครับ อันนี้ของพ่อใหญ่สายก็ท่อใส่น้ำนี่มันน้ำถึงนะครับเด้อ เพราะว่าสระอยู่เทิงครับ ปล่อยท่อระบอ ท่อระบายลงมาเลยครับ ปล่อยลงมาเลย แล้วบัดนี้เอาแป๊บมาใส่ เอาแป๊บมาใส่แล้วก็ต่อท่อ PVC ต่อท่อ PE ใส่ทุกต้นเลยครับ พี่น้องหมากปาล์มครับ หมากปาล์ม อันนี้ร่องคูครับ ตัดหญ้าแปนเอิดเติดอยู่ครับนี่ จั่งว่ามื้อนี้มาหาพี่น้องมาชมสวนครับ แต่ก่อนตะกี้พ่อใหญ่สายก็อยู่บ้านน้ำทองนี่แหละ ออกจากบ้านไปอยู่รถไฟ 8 ปีครับ ไปขายของรถไฟครับ กลับมาก็ลงมาบ้านก็มากรีดยางครับ มากรีดยาง เพราะว่าอยู่รถไฟก็มาปลูกยางไว้เลยครับ ปลูกไว้แล้วก็อยู่รถไฟ 8 ปี ก็คืนมาก็มากรีดยางก็มาปลูกปาล์มนี่แหละครับ ปลูกปาล์มครับ ปลูกปาล์มก็ได้ขายแล้วครับ ยังจานมันบ่เป็นหมากอยู่ เห็นของเขาเจ้าปลูกอยู่ อันนี้ปลูกบักพร้าวแซมครับ เพราะว่ามันห่างกัน เขาก็ปลูกบักพร้าวแซมไว้ครับ บักพร้าวไฟครับ มันเหลืองๆนี่ก็เป็นตระกูลบักพร้าวไฟครับ บ่แม่นเหลืองตายเด้อครับเด้อ น้ำใส่อยู่ครับ ปุ๋ยก็ใส่ให้อยู่ เป็นบักพร้าวไฟว่าซั่นเพิ่นว่า ครับ เบิ่งหมากปาล์มพี่น้องเอ้ย เบิ่งหมากปาล์มพุ่นครับ ปาล์ม 3 ปีครับ ปาล์ม 3 ปี ดกดกครับ กำลังดกครับ นี่ครับ เปิดน้ำใส่ครับ นี่ท่อ PVC ครับ เปิดเป็นก๊อกน้ำ เปิดใส่ครับ เปิดน้ำใส่ เปิดน้ำใส่ อันนี้ก็ปลูกกับพ่อใหญ่สายก็ปลูกไว้ หมากลิ้นไม้ ไม้ลิ้นฟ้าครับนี่ ปลูกไว้อยู่ อันนี้หมากลิ้นจี่ปลูกสับครับ หมากลิ้นจี่ มีหมากทุเรียนสองต้นบ่ครับนะ นี่ อันนี้ท่อใส่ ท่อน้ำใส่ต้นป่าปาล์มมันละครับ อันนี้ นี่ครับ แป๊บน้ำ เปิดใส่ครับ เปิดน้ำใส่ครับ มันมาจากสระครับ ท่อนี่มาจากก้นสระครับ เฮ็ดท่อก้นสระไว้ อันนี้ท่อเปิดถิ่มครับนี่ นี่เปิดถิ่ม อันนี้เปิด คันมันน้ำหลายก็เปิดออกครับนี่ อันนี้เปิดไปป่าปาล์มแล้วครับนี่ นี่แหละครับ มันมาจากสระครับนี่ ท่อนี้ครับนี่ คันระบบน้ำบ่ดีนี่ พี่น้องอย่าปลูกเด้อ ปลูกแล้วก็บ่ได้ผลครับ ผมเห็นพ่อใหญ่สายเห็นเขาเจ้าปลูกอยู่นี่ โอ้ย เขาเจ้าดุดถิ่มหลายคนแหละ ปาล์มมันบ่เป็นหมากครับ มันมีน้ำ นี่ครับ ท่อนี่มาจากนี่ครับ ท่อน้ำครับ ท่อน้ำ นี่ครับ เปิดจากก้นสระนะครับ นี่ก้นสระครับ นี่วาล์วครับ วาล์วออกมาจากสระก้นสระครับ นี่แหละครับ สระน้อยนี่แหละครับนี่ พาพี่น้องมาเบิ่งครับ พาพี่น้องชมตามธรรมชาติวิถีชีวิตเนาะครับเนาะ อันนี้ไดนี่ผมพ่อใหญ่สายเอาไดน้ำไปใส่หน่อไม้ครับ ใส่หน่อไม้ ใส่หน่อไม้เด้อครับเด้อ ไดไปใส่หน่อไม้อยู่เดี๋ยวนี้ครับ นั่นครับ นี่สระครับ สระหน่วยหนึ่งครับ นี่สระหน่วยใหญ่ครับ เกือบไร่พุ้นแล้วครับ นี่น้ำเต็มครับ ท่วมหัวครับ น้ำเป็นน้ำธรรมชาติครับ เป็นน้ำบ่อ น้ำบ่อครับ บ่แม่นน้ำฟ้าน้ำฝนครับ บ่มีแห้งนะครับนี่ ของพ่อใหญ่สายตัวนี้ เบิดปีครับ เบิดปี เบิดแล้งเดือน 5 ก็ยังคือเก่าอยู่ครับ เพราะว่าอาศัยน้ำบ่อ น้ำเป็นน้ำบ่อครับ ตาน้ำครับ มันเกิดมาเอง จากร่องภูครับ จากเป็นน้ำซึมครับ เนี่ยพี่น้องเอ้ย คันผู้ใดมีดินมีดอน คันอยากปลูกอยากฝังนะครับเด้อ นะครับ ต้นปาล์ม เบิ่งปาล์มนะครับพี่น้องเด้อ พุ้นเบิ่งหมากปาล์มครับ หมากปาล์มครับ เต็มครับพี่น้อง พุ้นหมากปาล์มครับ พุ้นครับ ปาล์ม 3 ปีนะครับนี่เด้อพี่น้อง คันผู้ใดอยากปลูกอยากฝัง คันอยากกลับบ้านกลับซองนะครับเด้อ ครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งหมากปาล์มพี่น้อง หมากปาล์มครับ ปาล์ม 3 ปี 6 เดือนครับ 6 เดือน 7 เดือนพอดีขายนี่ครับนี่ จะผมไปขายบางนึงนี่ พ่อใหญ่สายไปขายบางกี้นี่ ก็มันแพงอยู่ครับ แพงอยู่เดี๋ยวนี้ แต่ว่ายางถืกครับ ถืกก็ได้ 18 บาทกว่าอยู่ครับ ขายเมื่อวานนี่ครับ อันนี้ปาล์มครับ ปาล์ม คันผู้ใดพี่น้องผู้ใดอยากปลูกอยากฝัง คันอยากกลับบ้านกลับซองครับ มีดินมีดอน อยากปลูกปาล์มก็ปลูกโลดนะครับเด้อพี่น้อง อันนี้เปิดน้ำใส่ครับ เปิดน้ำใส่ปาล์ม คันดินเป็นที่ลุ่ม เป็นที่น้ำซ้ำน้ำซึมนั่นนะครับ พี่น้องนี่พามาเบิ่งระบบน้ำครับ เปิดน้ำใส่ปาล์มครับด้วยเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ นี่ผมเป็นแป๊บน้ำครับ เปิดใส่ตลอดเลยครับนี่ เปิดไว้มื้อหนึ่งคืนหนึ่งก็ได้ครับนี่ ก็พอดีครับ มันก็คันเอาใส่ถังก็เทียบว่าเป็นสี่ถังเต็มถังอันแดงพุ้นบ่ครับเนี่ย นี่ครับ <coughs> อันนี้ท่อเด้อครับ นี่ อันนี้ท่อ PE ครับ ต่อจากอันท่อ PVC มาครับ นี่เขาก็เจาะใส่ครับ นี่ท่อ PE ครับนี่เด้ ท่อ PE ครับ เปิดใส่ตลอดเบิดมื้อเบิดคืนแล้วครับ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่น้ำไหลตลอดครับ ไหลเบิดคืนเลยครับ นี่ เด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดมีฮั้วมีสวนก็ได้ อยากปลูกปลูกโลดครับ แนะนำเด้อครับเด้อ เบิ่งหมากปาล์มได้พี่น้อง สะออนบ่ครับ นี่พุ้น พุ้น พุ้น หมากปาล์มครับ แม่นเบิดแล้วครับเนี่ย แม่นครับ แม่น พุ้น หมากปาล์มครับ กำลังเต็มที่ครับ หมาก มันก็สวมต้นมันแล้วครับเนาะ ปาล์ม 3 ปีหนึ่งมันก็ยังอยู่ตั้งดินอยู่เด้อครับ หมาก เอาใส่ปุ๋ย มีน้ำมีปุ๋ย แล้วก็สุดยอดแล้วเขาเจ้าว่า มันจะสมบูรณ์ครับ คันบ่มีน้ำใส่แต่ปุ๋ย หน้าแล้งมันบ่ได้กิน นั่นก็ขาดครับ ผมกับอันนี้ท่อน้ำนี่เปิดใส่เป็นแนวครับ เป็นแนว มันมีหลายแถวครับ หลายแถว ก็ปลูกตาม เบิ่งหมากปาล์มพี่น้องเอ้ย พุ้นครับ พาชมสวนปาล์มนะครับเด้อ ยกคูเป็นคูเลยครับนี่ คืออย่างพ่อใหญ่สายกับเฮ็ดเป็นคูเป็นร่องเลยครับนี่ ได้ขายปีหนึ่ง ปีหนึ่งพอดีแล้วครับ ครบรอบปีแล้ว ได้ขาย 19 เทื่อครับ เดือนละสองเทื่อครับ นะครับ เฮ็ดเป็นคูนะครับเด้อพี่น้องเด้อ คันอยากปลูกอยากฝังปลูกโลดครับพี่น้อง ได้เงินแน่นอนครับ เป็นหมากแน่นอนครับ ถึงบ่ได้หลายก็เป็นเงิน ได้เป็นงวดละสองเทื่อ เทื่อละ ได้หลายกว่าเงินผู้เฒ่าอยู่ครับ เดือนละ 600 นี่ได้หลายกว่า 600 อยู่ครับ มันขนาดมันน้อยๆ เด้อครับนี่ ถ้ามันใหญ่มาปีที่สี่ที่ห้า เขาจะว่าแฮ่งสิได้หลายครับ เด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ก็ได้ พ่อใหญ่สายก็พาเบิ่งพาชมสวนปาล์มนะครับ อันนี้ก็ปลูกบักพร้าวครับ บักพร้าวแซม เห็นว่าบักปาล์มห่างเขาก็ปลูกบักพร้าวครับ ปลูกพร้าวแซมครับ แซมต้นป่าปาล์ม เพราะว่าปาล์มกับบักพร้าวนั้นเป็นตระกูลเดียวกันเนาะครับเนาะ เพิ่นว่ามันใหญ่อยู่ คันปลูกอย่างอื่นแซมหั่น คืออย่างบักพร้าวไปปลูกปนป่ายางนี่บ่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นคนละตระกูลกัน มันแย่งอาหารกันครับ แย่งอาหารกัน มันบ่แบ่งกันกินได้ ยางกินเบิดครับ นี่ครับต้นบักพร้าวครับ ใหญ่แล้วครับนี่ บักพร้าวไฟครับ พร้าวไฟ บางต้นก็พร้าวไฟ บางต้นก็พร้าวธรรมดา เห็นมันเหลืองๆ อะ บ่แม่นเหลืองตายเด้อครับเด้อ เหลืองแดดแดด เหลืองแก่แดด แล้วก็มันเป็นบักพร้าวตระกูลบักพร้าวไฟครับ เด้ ใหญ่แล้วครับ บักพร้าวใหญ่แล้วเด้ ใหญ่แล้วครับ มันก็ใหญ่ขึ้นไปตามต้นปาล์มครับ หันป่าปาล์มทั้งเบิดแม่นแล้วครับ ป่าปาล์ม ป่าปาล์มสูงกว่าใหญ่กว่าอยู่ครับ เพราะว่าปลูกที่หลังปาล์ม เห็นว่ามันห่างแล้วก็เลยเอาบักพร้าวมาแซมครับ เด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดอยากปลูกอยากฝัง คันอยากเบื่องานประจำ เบื่อกรุงเทพฯ เบื่อกรุงไทย คันกลับมาบ้านเฮาก็บ่มีอันจะคิดอันจะเฮ็ด คันคิดบ่ออก คันก็พ่อสายแนะนำเด้อครับเด้อ คันมีดินอยู่ร่องน้ำเด้อครับเด้อ แต่ว่าอย่าไปดินโนนนี่บ่แนะนำ ให้ปลูกแนวอื่นครับ ดินสูงจากน้ำนะครับ แบบท่งนานะ คันเฮาบ่เฮ็ดนาแล้วครับ สิบ่เฮ็ดนาแด่บ่ หรือนาน้ำซับน้ำซึม มันนาบ่หลาย เฮ็ดแล้วบ่พอกิน มี 4-5 ไร่นี่ คันเฮ็ดนาก็ โอ้ย เมื่อยเด้อครับ ซุมื้อนี่ นานี่ส่วนมากก็บ่เฮ็ดแล้วล่ะ มีแต่ให้คนเช่า ผู้ใดมีนาก็ได้ครับ ให้คนเช่า คนอื่นเช่าก็แบ่งกันกินครับ เขาจะแบ่งให้กันกินเอา บ่เฮ็ดนาซุมื้อเนี่ย เจ้าของนาหั้นบ่ได้เฮ็ดดอกครับ พ่อใหญ่สายก็เคยไปเฮ็ดนาเพิ่นอยู่แต่กี้แต่ก่อน แต่หลายๆ ปี 10 กว่าปีทางหลังก็ได้ครับ อันนี้ต้นพร้าวครับ ต้นพร้าวปลูกแซมก็ใหญ่แล้วครับ ผลใหญ่ครับ ใหญ่ ใหญ่ไล่เลี่ยกันแล้วครับ คันอยากกลับบ้านกลับซอง คันเบื่องานประจำ เบื่อกรุงเทพฯ กรุงไทย กลับมาบ้านก็มาปลูกมาฝังเด้อพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่สายนี่ก็ปลูกแล้วก็ได้กินได้ขายแล้วเด้อครับเด้อ ได้ใช้แล้วได้ขายแล้วครับ ปาล์มได้ขายแล้วครับ ต้นพร้าวครับ ปลูกแซมครับ ปลูกแซมบักพร้าว 20 30 ต้นอยู่ครับ ปนป่าปาล์มครับนี่ พร้าวครับ พร้าวเด้อครับเด้อ พุ้นพี่น้อง เบิ่งหมากปาล์มครับพี่น้อง เบิ่งหมากปาล์มนี่ แล้วก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องคันเปิดมาเข้ามาเห็นคลิปนี้ พ่อใหญ่สายครับ พ่อใหญ่สายเฮ็ดคลิปหนึ่ง เฮ็ดช่องหนึ่งแล้วล่ะครับ บ่หันเป็นโคตรช่องคนธรรมดาบ้านๆ ครับ มันบ่ผ่าน บ่ผ่านบ่ได้ครับ ก็เลยเฮ็ดเปิดช่องใหม่เด้อครับเด้อ ช่องยูทูบช่องใหม่ พิมพ์ว่าพ่อใหญ่สายเลยครับ พ่อใหญ่สายเลย ว่าหันกับช่องเก่าหันก็ได้มาถ่ายเทื่อหนึ่งแล้วล่ะครับ ชมต้นปาล์ม พาชมต้นปาล์ม พาชมสวนบักพร้าวนะครับ อันนี้เป็นบักพร้าวใหญ่นะครับเด้อ พร้าวใหญ่ พร้าวกินกะทิมัน พร้าวใหญ่ พร้าวน้ำหอมก็มีครับ อยู่ฝั่งพุ้น พ่อใหญ่สายปลูกไว้ฝั่งพุ้นครับ พี่น้องนี่นะครับ เด้อ พร้าวปลูกแซมครับเด้อ บักพร้าวต่อน้ำใส่ทุกต้นเลยครับ ต่อน้ำใส่ทุกต้นเลย ผมพ่อใหญ่สายก็เปิดใส่ตลอด 4-5 มื้อเปิดใส่เทื่อนึงครับ พ่อใหญ่สายก็วางบ่กี่มื้อ อาทิตย์แล้วนี่ก็เอาฮังเผิ้งครับ เผิ้งโกนครับ มาติดตั้งอยู่สี่ห้าฮังบ่ครับ เรียนรู้ไปนำอยู่ครับ เรียนรู้ไปนำอยู่ครับ ต้นปาล์มครับ ที่ฮังเผิ้งครับ ฮังเผิ้งพี่น้อง ฮังเผิ้งเอามาล่อมัน เอามาล่อฮังเผิ้งเด้อครับเด้อ นี่เด้อ พี่น้อง พาเบิ่งฮังเผิ้ง นี่ครับ นี่ นี่ มันเดี๋ยวล่อมัน เดี๋ยวมันเกิดมาครับ จักหน่อยครับ บ่โดนดอก บ่เกินปีนี้ดอกว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ลองเบิ่งครับ ฮังเผิ้งครับ ฮังเผิ้งก็ติดตั้งไว้ ทาข้างล่างก็ทาน้ำมันเครื่องไว้ กันมดขึ้นไปกวนมัน ฮังเผิ้งครับ มีสี่ฮังอยู่คนละป่าปาล์มนะครับ อยู่สี่แก่ห้าแก่พุ้นละครับ ติดตั้งไว้ คันมันเข้า คันมันมาแล้วสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ อันนี้ฮังเผิ้งครับ ติดตั้งไว้ เรียนรู้ไปนำเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่สายก็อยู่ซื่อๆ บ่เป็นครับ เฮ็ดไปทุกอย่างครับ เฮ็ดนำบ้านนำซองนี่ละ เฮ็ดนำไฮ่นำสวนนี่ละครับ ครับ อันพาชมสวนปาล์ม อันนี้พ่อใหญ่สายก็ตัดหญ้าร่องแนวแดนนะครับเด้อ นี่เด้อ แดน อันนี้หลักแดนเพิ่น หลักแดนป่าปาล์ม พ่อใหญ่สายก็ปลูกห่างกันมัน 4 เมตร 5 เมตรพุ้นละครับ พุ้นห่างอยู่พุ้นครับ แนวแดนตัดหญ้าแป้นละครับพุ้น ป่าปาล์มพ่อใหญ่สายก็มี 120 ต้นครับ ก็บ่หลายครับ มันก็ 5 ไร่ 6 ไร่แหละครับ ประมาณนั้นละ 5 ไร่ครับ นี่ปลูกตัดป่าแนวกันแดนมาจนสุดครับ ย่านฟืนย่านไฟเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่สายก็เชิญชวนแนะนำพี่น้องเด้อ คันอยากปลูกอยากฝัง คันดินเป็นร่องเป็นน้ำซึมน้ำซับนะครับ ปลูกโลดครับเด้อ แค่เอาแมคโครมายกร่องครับ จังซี่แหละ ที่จริงปาล์มมันมักน้ำครับ แต่ว่ามันบ่มักแฉะ บ่มักชื้นนะครับเด้อ คันดินเป็นร่องเป็นครับ พุ้น ร่องป่า ร่องป่าปาล์มครับ อันนี้เป็นแนวคูครับ คูไผคูมันแล้วครับนั่น คูไผคูมันครับนั่นเด้ อันนี้ร่องกลางผมก็ พ่อใหญ่สายก็เอาใบเอาหยังถิ่มลงนี่แหละครับ ถิ่มเฮ็ดเป็นปุ๋ยไว้นี่ละ นี่เด้ครับ นี่ท่อ PVC นี่ติดใส่ทุกต้นครับนี่ ต่อน้ำใส่ทุกต้นครับ ทุกต้น ตอนนี้ก็เปิดเป็นแถวไผแถวมันอยู่ เปลี่ยนตากันเปิดเป็นร่องครับ ครับ เฮ็ดเป็นคูเลยครับ เด้อพี่น้องเด้อ คันอยากปลูกปาล์มก็ปลูกโลด คันเฮ็ดถืกหลักมันก็ผลได้เป็นหมากแน่นอนครับ เบิ่งครับหมากปาล์มพี่น้อง เชิญพี่เชิญน้อง คันอยากปลูกปาล์มก็ได้ ปลูกโลดครับ เดี๋ยวนี้ 6 บาท 30 ตังค์อยู่ครับ แพงอยู่ ขนาดภาคอีสานแพง ภาคใต้สิแพงกว่านี้อยู่ครับ เพราะว่ามัน เขาเจ้าลง โรงงานเขาเจ้าก็ใกล้ สินค้าเขาเจ้าก็หลาย พ่อค้าก็หลายเด้อครับ อันนี้มันพ่อค้าน้อย ร้านนี้น้อย เขาเจ้าก็กดแดก็บ่จักแล้วครับเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ คันเห็นคลิปนี้แล้วก็ เบิ่งคลิปนี้แล้ว คันมักคันชอบใจก็ ชีวิตของพ่อใหญ่สาย ชีวิตบ้านๆครับ ชีวิตธรรมดา คนไร่คนสวนครับ อยู่นำฮั้วนำสวน หากินหาอยาก นำบ้านนำชุมชนเนี่ยครับ คันมักคันชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้นะครับเด้อ กดกระดิ่งให้ได้ พ่อใหญ่สายก็บ่มีหยังหลายดอก เฮ็ดคลิปใหม่ เฮ็ดเพื่อศึกษาอยู่ครับ ศึกษาอยู่ ก็ยังบ่ทันรู้ ยังบ่ทันเก่งดอกครับ ยังบ่เก่ง ยังบ่ทันเข้าใจปานใด ก็เฮ็ดไปนำครับ มือใหม่เนาะครับเนาะ มือใหม่หัดขับครับ มือใหม่หัดเฮ็ดอยู่ เรียนรู้ไปนำครับ ผิดถูกกะเป็นของธรรมดาครับ บ่เรียนก็บ่รู้ครับ บ่เฮ็ดก็บ่รู้ครับ ผิดก็แก้ใหม่เนาะครับเนาะ จั่งว่าขอฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อ คันมักคันชอบใจก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทีนี้ก็สิพาพี่น้องมาหดเบิ่งป่าหน่อไม้ครับ หน่อไม้ครับ หน่อไม้เด้อครับ หน่อไม้ พ่อใหญ่สายมีหลายอย่างครับ มีหลายอย่างอยู่ ปลูกไว้หลายอย่าง บักพร้าวก็มีครับ บักกล้วยก็มี นั่นแหละเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ขอฝากพี่ฝากน้อง พ่อใหญ่สายก็บ่มีหยังหลายดอกครับเด้อ คลิปนี้ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ